อุ๋งอิ๋งทนไม่ไหวกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นออกมาโพสต์แบบนี้ หลาน้อยอุ๋งอิ๋งโพสต์แบบไหนก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปังปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับมาพอมาพบกันในเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีครับพี่น้อง หลังจากที่บอสโจยมนินทร์ได้ออกมาโพสต์ฮอดจอดถึงหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ตอบโต้ทันควันครับพี่น้องถือว่าสองพ่อลูกนี่เคมีตรงกันตรงกันจังเลยครับนำรูปภาพเดียวกันออกมาโพสต์เหมือนกันคล้ายๆกันหลังจากที่บอสโจโพสต์เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับก็ได้ออกมาโพสต์เชกเช่นเดียวกันตอบโต้กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นโดยปัจจุบันทันด่วนกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วนกันไหนครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้หลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวแบบนี้ครับระยะทางในการเดินทางของคนอื่นมันอาจสิเร็วแต่สำหรับหนูในระยะการเดินของการเดินทางที่หนูได้ก้าวเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังนี้มันมีความหมายในชีวิตของเด็กน้อยคนนี้เสมอหนูบ่เคยลืมว่าหนูมาจากไสผู้ที่สร้างหนูเฮ็ดให้หนูมีทุกมือนี้ได้หนูบ่ลืมว่าต้นกำเนิดของหนูเป็นแบบใดขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชย่าสุภาพลุงอำนาจพ่อนนท์แม่บีทีมงานอาจารย์นักดนตรีทีมงานพี่ๆแดนเซอร์ทีมงานครูผู้อยู่เบื้องหลังโชว์สวยๆของหนูทีมคอนวอยหากบ่มีผู้อยู่เบื้องหลังทุกคนคือสิบ่มีโชว์สวยๆให้พ่อๆแม่ๆด้านหน้าเวทีได้เบิ่งได้ชมทุกคนในวงคือครอบครัวของหล่าอีกครอบครัวหนึ่งทุกคนในวงคือพ่อคือแม่คือพี่คือน้องคือเพื่อน คือน้องเพื่อนของหนูเสมอ ขอบพระคุณที่ซัพพอร์ตครอบครัวหนู และคอยอยู่เคียงข้างหนูอยู่ตลอด บ่ว่าถนนเส้นนี้ที่หนูเดินสิพ้อหยังพ่อพ่อแม่แม่ กะพร้อมเดินไปกับหนูตลอด จากที่เด็กน้อยบ้านๆคนหนึ่งฝันอยากมีบ้านอยากมีรถมีเงิน จนทุกมื้อนี้ครอบครัวของหนู มีอยู่มีกิน มีได้ทุกมื้อนี้กะเพราะพ่อโจ ผู้พาเฮ็ดผู้พาสร้าง ผู้พาหนู หาขอบพระคุณพ่อที่มอบ โอกาสดีๆให้หนูเด้อจ้า ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยทุกๆท่าน ที่บ่ถิ่มบ่ป๋าหนูในมื้อที่หนูพ้อมรสุม อุปสรรคนานา ที่เข้ามา ขอบพระคุณ บ้านฮักหนูทุกหลังที่เดินทางมานำหนู ในการเดินทางของหนู หนูอุ่นใจที่มีพ่อพ่อแม่แม่เดินทาง ในสายนี้นำ ดวงใจนอดวงน้อย ดวงนี้ที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เฝ้าทนุถนอม คอยดูแล คอยใส่ใจจนดวงใจ ดวงนี้แข็งแกร่งในถนนสายนี้ จนทุกมื้อนี้หนูบ่ย้านอีหยัง เพราะหนูมีพ่อพ่อแม่แม่ ที่คอยอยู่สู่มานำหนู ถึงหนูสิโตส่ำใดพ่อพ่อแม่แม่ กะยังเห็นหนูเป็นเด็กน้อยในสายตา ตลอด หลังจากนี้หนูสัญญาว่าหนูจะสร้างรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และคอยฝึกฝนในสิ่งที่หนูบ่เก่ง คอยฝึกซ้อม และ สร้างรอยยิ้มให้พ่อพ่อแม่แม่แบบนี้ตลอดไป เด้อจ้า ดวงใจดวงน้อย นั่นคือ การโพสต์ของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาว ถึงพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู้ผู้สู้คน พี่น้องเห็นบ่ เด็กน้อยคนหนึ่ง มีความคิดมีความอ่าน ร่ายยาวถึง แบบนี้ได้ไม่ธรรมดา บอสโจ ได้มาคอมเมนต์ กดอีโมจิเป็นรูปหัวใจเนาะ เป็นรูปหัวใจให้ ถือว่าพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนี่ หลายหลายคนครับ หลายผู้หลายคนได้เห็นโพสต์ของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งผมว่ายิ้มมีน้ำตา ด้วยความซาบซึ้งครับ ด้วยความซาบซึ้ง หลังจากที่หลาน้อยอุ๋งอิ๋งโพสต์บ่ดนบ่นาน บอสโจก็ได้ออกมาโพสต์ตอกย้ำอีกครั้งหนึ่ง คนเก่งของพ่อ หลังจากที่หลาน้อยอุ๋งอิ๋งโพสต์ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง บอสโจก็ได้ขึ้นมาโพสต์ตามพร้อมกับแชร์ข้อความที่อีหลาได้โพสต์มาให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เบิ่งลูกคนเก่งของพ่อหลาน้อยอุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นแก้วตาดวงใจของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคนบ่แม่นแต่เป็นแก้วตาดวงใจของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ยังแม่หน่อยพ่อเอกพ่อโจแม่นุชพ่อนนท์แม่บีแต่หลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นแก้วตาดวงใจของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกคนหลายผู้หลายคนที่เขามาเบิ่งมาแยงด้วยความหักความเมตตาด้วยความศรัทธาในตัวหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเราจะได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากหลาน้อยอุ๋งอิ๋งโดยไม่มีเงื่อนงำเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่ปล่อยออกมาโดยบ่กักสำหรับความสุขที่เกิดขึ้นในตนในโตบ่ว่าจะเป็นรอยยิ้มบ่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะบ่ว่าจะเป็นการสร้างสร้างหยังครับสร้างในสิ่งที่ดีที่งามคอนเทนต์ต่างๆที่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เบิ่งได้แยงเฮาสิได้เห็นว่าหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมีความสุขแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้แยงกะมีความสุขแฉกเช่นเดียวกันขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามช่องไทยสีเกตชาแนลอย่าลืมเบิ่งแล้วกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปพ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม